สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MecTooN V ทู ครับ เดี๋ยวไปปิดประตูก่อน มาปิดประตูมาละ ก็หลังจากที่วันนี้ผมทำ live stream lube สวิตช์ไปนะครับอ่า lube คีย์บอร์ดนะครับคือ ถอดคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้มาประกอบใหม่นะครับก็ใส่โฟมเข้าไปด้านล่างแล้วก็ทำการ lube สวิตช์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ ผม lube แค่ตั้งแต่ตรงนี้จนถึง ตรงนี้นะครับปุ่มนี้ แผงนี้ทั้งหมดนะครับฝั่งนี้ไม่ได้ lube นะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ lube เพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่ได้ lube ผมไม่อยากให้เสียงเดิมมันหายเว้ยคือนี่คือเสียงเดิมของมัน มันจะมีความแบบแจ๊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 บอยู่อะแล้วอันนี้คือเสียงใหม่ที่ทำ เห็นไหมเสียงมันต่างกันโคตรๆเลย แล้วยังไงต่อทีนี้คือเรื่องต่อไปคือถ้ากำหนดการของวันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงคืนกว่าแล้วถ้ากำหนดการของวันนี้มันไม่ผิดพลาดนะครับก็คือผมจะให้ช่างเขาบัดกรีให้ บัดกรีเสร็จนะครับแล้วก็จะ test ดูกันว่ามันติดไหมนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดอันนั้นมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นเว้ยนึกออกปะพอมันเกิดอุบัติเหตุปุ๊บมันยังไงมันก็ต้องได้เช็คบัดกรีอยู่แล้ว ตอนนี้บอกเลยว่าผมหิวข้าวโคตรๆ น้ำอัดลมสักนิดก็ดีนะครับ อันนี้คือสวิตช์ที่ผมเตรียมไว้เว้ยสวิตช์ที่ lube ไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมประกอบของวันพรุ่งนี้ตั้งใจว่าจะทำ Black Switch แต่ว่า Black Switch ยังไม่มาส่ง อันนี้หมายถึงของวันพรุ่งนี้จริงๆนะเพราะว่าวันเนี้ยผมแค่จะไปซ่อม พี ซี บี เฉยๆแล้วก็ ผมลืมบอกไปว่า เดี๋ยวเราจะมี live stream กันนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะผมจะต้องทำเกมก่อนค่อยมาทำประกอบคีย์บอร์ดนะครับแต่ว่าผมอยากทำคีย์บอร์ดก่อนค่อยเลย ประกอบเกมทีหลัง ผมอยากประกอบคีย์บอร์ดก่อนค่อยเล่นเกมนะครับพอเล่นเกมเสร็จก็ค่อย คือ ผมตั้งใจที่จะประกอบคีย์บอร์ดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมา live stream นะครับความจริงคือต้องเป็น live stream ก่อนค่อยประกอบคีย์บอร์ดโอเคนะพูดถูกแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบกันกดไลค์กด Subscribe ด้วย นะครับแล้วก็ช่อง MecTooN V ทู เดี๋ยวเราจะ เริ่มทำการอัดคลิปวิดีโอกันแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะว่างวันไหนนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นแต่มือถือแล้วก็ลงนี่แหละโอเคมาละบ๊ายบาย